วัสดีครับพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะเบิ่งแม่กับลูกคู่นี้
บุญ
ขาคือขาวแต่ว่านอนหน่อยๆขาวแต่ว่าขาข่อยบ่แม่น
ว่ากัน เออ เออเออ
ข้างนอกกับข้างในข่อยไม่ได้แตกต่างกันเลยนี่นะ
ได้พลาห้าร้อย
<laughs> เออ
มีสองบาท
ห้าร้อยต่างทำบุญทำทานลูกพ่อแม่ได้ซื้อเขา
มีสองบาท
เออ
ซื้อนม
เนี่ย
เออ
ให้หลานกินหลานนั่งถามแม่อยู่หน้าเวทีบุญ
โอ๊ย แม่ ข่อยข่อยไปหากินน้ำเจ้า
<laughs> ล่าสุด
ข่อยเปิดน้ำมันแล้วเขาบ่มีเงินจักบาท
<laughs>
น่ะ
ข่อยไปน้ำแน่เย็นแม่
น่าน่ามึงก็เป็นแต่บ่มีเงินอยู่แม่เบิ่งเออ
เย่แม่ <laughs>
หน้าที่ข่อยมันขึ้น
เออ ราศีก็บ่มี
เออเขาหนาทรงหนาใส
เออ
หน้ากระมองหน้ากระ
ยัง
เออ
ดำ
ว่าได้ได้ไปไหน
อืม
เออ
เดี๋ยว
ข้างในก็สิดำเหมือนกันนะ
แม่ เบิ่งหน้ามันเด้อเบิ่งหน้าเจ้าหัวกระตือนกับหน้ากับหน้ากับหน้ามันนั่นนั่นเอาไปอาบน้ำมาแล้วไป
สภาพบ่มี เห็นคือทาครีมแต่ได้เนี่ยมันใส่ได้ซ้ำนี่นะ
เออ มันได้ซ้ำนี้
ลาบ่ต้องบ่ต้องคิดได้ว่ามึงสิมีเงินสัตว์ชาตินี่เด้อหนามึงบ่มีราศีเด้อ
ใส่ไลฟ์ตัวนี้มัน ไปว่าจังสันละแม่เอ้ย
<laughs> ได้สีสไลด์
ราศีสไลด์มีแต่ราศีสไลด์
เออ
ไปหากินน้ำเจ้าดอกแม่เต็มไป
เออ
เดี๋ยวแม่ไปหาขวาตะก่อน
เออ เออ
เออ
ไปหาของมาใหม่แล้วของกินน้ำเด้อ
เออเออ
แต่งหน้าได้โจทย์แห่งยาก
เออ
โอ้ร่ำถวายร่ำถวาย
กำลังถวายเด้อ
ร่ำถวายใครก็คนอื่น
เออ
เป็นตะเบิงเนาะ
ที่หลีจะเบิ่งบ่
<laughs>
เดี๋ยวแม่ก็ไปหาเก็บมาจากขยะได้นี่
แกจะเก็บไปหยัง
เอาอีกก่อนแม่
<laughs> เอาไปอีกว่าสิ
เอาอีกก่อน
โอ้ <laughs> โอ้ยนายเนาะ <laughs> เฮ้ยเอา เอาแตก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  <laughs> บ่แม่นกูเด้อบัดนี้
เกิดมาแล้วมันหัว
<laughs>
เดี๋ยวหัวหัวอะไรหลอกแม่งเพื่อนทุกคนเลยจะรับเขาแสดงว่าเล่นหนาแต่ต้องหัวกันนะ
<laughs>
มันไม่น่าหรอกหัวเราไป
ว่าแต่แขวสิคู
เออต้องหูบนนึงนะอันลิปสติกมันติดทำไมอยู่หลายๆดอกแล้วตีดังข่อยพี่
เออ <laughs>
มันหนามันหนังหัวเรากับว่าสันเฮ้ย
แต่อยากหัว
แล้วลองแล้วแล้วแล้วปกติสินั่งไกลแล้วแต่บัดนี้มันมันมันมีอันอันแม็กมันไหลก็เลยนั่งห่างออก
ลวดตะนออยู่หั่น
มันเห็นแล้วแล้วแล้วกามาเถอะพอมันหูของหูดังไปแล้ว
<laughs> หัวจากลมจากใจวัดหัวจนหน้าแดงเว้ย
มันทั้งนางเขาของหัวอย่างนั้นมันลองอะไรเนี่ยนะเขาเห็นเนาะแล้วก็เห็นตอนที่มันตำพอดีแม่เนาะหูบนหนึ่งเนาะ
<laughs>
ไม่ได้พูบนหนึ่งเนาะ
มื้อใดก็สร้างแต่ซีรีส์วีรกรรมง่ายหลาย
แต่ว่าเราเห็นแล้วเรานั่งเถียงพอดีมันเนี่ย
<laughs>
กูอยู่ทางล่างหัวไป
โอ้ยมื้อนี้เพชรนนตุนแยกย้าย
เอาเขาจะไปใส่เบิร์ดเนี่ย
แตกสารโมกันอีกแล้ว ไปนั่งอยู่ในศาลาแหม่มันคือพระอาจารย์ <laughs> อ้ายมึงมานี่
เอา เขาเป็นเขาจะให้ไปรับถวายผู้นี้บ่ โอ๊ย ไปลากกันนะไปลากผาสะบ้องพาบอกมาพัก
ฮะ
อย่าบูลลี่นะพะนะ
สิอย่าบูลลี่นะไม่ได้บูลลี่
มันเห็นเต็มตาเลยนะเนี่ย
เออเต็มสองตาเลย
โอ้ยเบิ่งมันเป็นพม่าหรือเขาไทย
<laughs> มึงไปหยุ่งเขาเบิงโอ้ย
โอ้ยกูไป
<laughs>
อย่าหน่อยแล้วก็จะเป็นแต่จังสิละ
ตายวันนี้ละ <laughs> พี่หวานเป็นสุตยาน <laughs>
โอ้ย
อุ้ยหวาน มึงน่ากลัวมากเลย คือแขกอันไปขายบักทั่วว่ามึงว่า กับซุ่มขายโรตี
เอาวัฒตาหัวออกมาเนาะ
<laughs>
เอาถั่วไม้บอก
เออ
เอาถั่วไม้ยี่สิบบาท
เดี๋ยวมาเมียนซุ่มอันอันเชียอันนั้นเพื่อนอยู่อันข้างเตาถ่านนั่น
โอ้รองเท้า
<laughs> มันสิขาด
โอ้ ยตีนใหญ่มันมันตีนเป็ด
เบอร์เท่าไหร่นี่
มันสิขาด
มันสามสิบแปด
ขายกระเซอร์ไม่ตัว
โอ้ยผมตีนพยาบาลแม่สูหลังเลยตีนหนัก
ล่างแล้ว
น่าจะ เอาติ
มันเปียกน้ำเห็นมั้นี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อีหวานยังบ่ทอได้พุ่น
เป้าหน่อย
มหามุนี <laughs> สู้ยืนข้างกันด้วย
เขาไปตึงเขาแค่หลังปาก
<laughs> มาบอกใกล้ๆ
ได้แล้ว ยามสบายลำสบาย
<laughs> สั่งคน
โอ้ยแบบกูมานี่เขาเปลี่ยนชุดใหม่เนาะจากชุดบ้าน แม่เปลี่ยนเขาเปลี่ยนชุดเนี่ย
เปลี่ยนเป็นชุดหยังเกาะ
โอ้ย อันบ้านนี้ไหมแต่ว่าหนาบ่ของก็บ้านนี้ให้
<laughs> มาใกล้ๆ <laughs> มาใกล้ๆ
สวยมากเลยลูกใครเอาให้เนี่ยชุดเนี้ย
มาจากวัดกกกาก
<laughs>
ฮะ
มาจากวัดกกกากวันนี้ไปเล่นวัดกกกาก
วัดโกกา
เออซื้อมาจากวัดโกกกากไหม
ที่เราไปเล่นไง
โอ้วัดโกกา
วัดอันหลวงปู่อันนั้นใส่แว่นตา
อันที่เห็นอยู่เขาใส่สีน้ำนอนอยู่ขาคือแบบมองเขาโดม
อยู่ข้างถังขยะ
เออ ย่ามมาสอบแดงย่ามมาสอบ
พยาบาล
มึงมาแต่ใช้มึงควรแต่ตื่นอีผักมึง
<laughs>
ก็เพิ่งเตือน
เออเออเออ
กูเห็นตีตีเล็กยางว่าสัน
ของใส่
จอยเบิดแล้ว
<laughs>
ย่าขึ้นเลยเขานำหาว่าสันอีผักเลย
เอา
ผู้ใดยังมือขึ้นไงน้ำใส่
อีตีเล็กมันนำหาแต่ว่ามันนอนในมือนั่นแหละ
ตีมันไปอยู่ไสล่ะ
มึงมาแต่ใช้นำหาอีโกะมันวะ
มึงไปแลนด์ใหม่
มันบอก ก็เลยว่าอ๋อมันไปใส่เด็กเขา <laughs> ไอ้เวลามันบอกไหม
คอยไปกินมาคอยไปเอาบักม่วง
แต่ละเวลาเวลาไปถามมันนะมึงเห็นยังสิ
แต่ก่อนเตยลามันวิ่งหาห้องน้ำไปขี้อยู่
น้ำหาอีโกะมันมากูก็เลยว่ามันไปใส่แดกเขา เอาไหมสำเนียงมันแหละ
มันแปลว่าหยัง
ฮะน้ำหาอีโกะมันมาสิ
โอ
มันบอกแต่สำเนียงมันอะพอเรียนแบบมัน
้
พออย่างมันบ่คือ
บอกผู้ไทยอะ
ก็เลยเออคนเลยถามมันว่ามันไปใส่แดกเขา
<laughs>
มันไปใส่ดอก มันไปใส่ดอกค่ะดอกค่ะ มาต้องหากันแบบนี้ต้องหาอะไรเมื่อยบ่ได้นอนแบบนี้
เออ
ไอ้ที่มันไปจอบเขาเบิ่งสาเขาสิว่ามันไปเบิ่งหมอลำเขาออกฉาก มันก็บ่บอกเขาเด้มันก็ถิ่มโทรศัพท์ไปแต่เจียมมันก็นำหามัน แล้วถามมันมาได้ใส่จีน้ำหาอีโก้
เมื่อวานเมื่อวานมึงเห็นอั่นหมาน้อยบ่ หมาน้อยสีดำสองสามตัวเป็นตารถอันสิบล้อเอามา อย่าว่าบักม่วงฝากไว้เด้อ เดี๋ยวซ้ำนี่ติ ฮะ มันจอยลง ผู้ใดว่า
อีแม่ตาแสบแท้มีมีดบ่
ตายอยู่ซื่อๆบักม่วงก็จอยลง <laughs> มาสู
ตาแสบเดี๋ยวหอมรสดีไหม
หมู่บ้านเริ่มถามค่ายาก บักม่วงลูกพี่เอามานี่ละนี่ละถือเต็มถุงทั้งใบทั้งอันนี้อันเอาไปอันหาอยู่อันเต็นอุ้งหญิงเนาะ
เลยไอเอก
ไปเฮ็ดแก้วสู้กูกินแน่พะนะเจ้าว่าถือไปหยัง
เอาแก้วอีกว่า
ไอเอกวะ
เออ
แก้ว
ยัง
ฮะ
แก้วแก้วแก้วอีกว่า
แก้วหยังเนี่ยน้ำปลาหวานบอก หยังคัน
แก้วแบบนี้นะเอ็นไหม
ที่เอาเอาแม่เอาอยู่
เดี๋ยวมาแบ่งให้
จ้าอู้ขอบคุณแม่พรค่ะ
เอามาแม่เอามา เอามาแม่เอามา
เออแม่เอามา
ปกติเสียได้
พอดีแหละอันบักพริกผงอยู่ในรถเริ่มถือมาอีกแล้วว่าจะเอาใส่กระตากับลงโอ้ย เราอุตส่าห์เอามาตารัตนบุรี
เออมะม่วงนี่ตัวมันเสียบ
บะม่วงแก้ว น้ำลายแตก เบิ่ง เอามาแม่
อ่ะลำบากเร็ว
เบิ่งอันนี้
เดี๋ยวผู้สาวหน่อยละ
กูสูน
เจ้าภาพบ่เลี้ยงกาแฟ เจ้าภาพบ่เลี้ยงกาแฟ
เออมากินน้ำ มามากินน้ำลูกน้องเซยป่ะ สวยกูก็บ่ได้กูไปหากิน กูไปหาตากตะน้ำแข็งฟรี <laughs> อยู่เบิดเกิน <laughs> ใจเทละห้าบาท เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ